Easijet G510 นิยามใหม่ของการพิมพ์วันที่ผลิตที่เหนือกว่า บริษัท Easijet ประเทศไทย จำกัด ภูมิใจนำเสนอเครื่องพิมพ์ Easijet G510 สุดยอดนวัตกรรมเครื่องพิมพ์วันที่ผลิต ที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตของคุณให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น ด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่าและความน่าเชื่อถือที่ไร้ที่ติ Easijet G510 พร้อมเป็นกำลังสำคัญในสายการผลิตของคุณ ทำไม Easijet G510 ถึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับธุรกิจของคุณ Easijet G510 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกความต้องการในการพิมพ์วันที่ผลิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นวันผลิต วันหมดอายุ ล็อตนัมเบอร์ โลโก้ บาร์โค้ด QR Code หรือข้อมูลสำคัญอื่นๆ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและฟังก์ชันการทำงานที่ชาญฉลาด Easijet G510 จะช่วยให้การดำเนินงานของคุณมีประสิทธิภาพสูงสุด ประสิทธิภาพอันโดดเด่นของ Easijet G510 ข้อ 1 ความเร็วเหนือชั้น ออกแบบมาเพื่อรองรับการผลิตที่มีความเร็วสูงพิมพ์ได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดช่วยเพิ่มกำลังการผลิตและลดเวลาหยุดทำงาน ข้อ 2 ความคมชัดระดับพรีเมียม มั่นใจได้ในทุกตัวอักษรและทุกเส้นบาร์โค้ดที่พิมพ์ออกมา จะคมชัดอ่านง่ายไร้ที่ติ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณ ข้อ 3 เมนูภาษาไทยใช้งานง่าย ด้วยการออกแบบที่เน้นความเข้าใจผู้ใช้งานทำให้การตั้งค่าและการบำรุงรักษาง่ายดาย พนักงานสามารถเรียนรู้และใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ลดความผิดพลาดและประหยัดเวลาการฝึกอบรม ข้อ 4 ทนทานพร้อมลุยทุกงาน สร้างด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทนทานต่อสภาพแวดล้อมการผลิตที่หลากหลาย ใช้งานได้ยาวนานลดภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ข้อ 4 ทนทานพร้อมลุยทุกงาน สร้างด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทนทานต่อสภาพแวดล้อมการผลิตที่หลากหลาย ใช้งานได้ยาวนานลดภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ข้อ 5 ประหยัดต้นทุนอย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีการใช้หมึกที่มีประสิทธิภาพ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าทุกหยดหมึกถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า ลดต้นทุนการผลิตในระยะยาวได้อย่างเห็นผล ข้อ 6 รองรับทุกพื้นผิวการพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแก้วโลหะกระดาษหรือบรรจุภัณฑ์ประเภทใด Easijet G510 ก็สามารถพิมพ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบมอบความยืดหยุ่นสูงสุดให้กับการผลิตของคุณ ก้าวสู่ยุคใหม่ของการผลิตที่มีประสิทธิภาพและไร้กังวล ให้ Easijet G510 จากบริษัท Easijet ประเทศไทยจำกัด เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยเทคโนโลยีที่เราเลือกสรรมาอย่างดีที่สุด พร้อมทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษาและบริการหลังการขายที่เป็นเลิศ เราเข้าใจในความต้องการของคุณและมุ่งมั่นที่จะนำเสนอโซลูชันที่ดีที่สุด Easijet G510 พิมพ์ชัดเร็วแรงครบทุกความต้องการ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสาธิตการทำงานของเครื่อง ติดต่อเราวันนี้เพื่อรับข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับธุรกิจของคุณ โทรเลย 02 906 2546 02 906 2546 090 563 4943 090 563 4943 หรือสแกน QR Code เพื่อเป็นเพื่อนกับเราที่ Line @easyjet